โอ้
โอ้
ย
ย
อยากนอนต่อจริงๆ
จะเหนื่อยมากเลย
ว่าไงนะ
อยากได้กินข้าวจะ ทอดมาให้กิน
เดี๋ยวจะเรามาทำงานต่อแล้ว
โอ้ย
รู้สึกว่าวันนี้ไอ้ดิวมันจะไปไหนสักที่นะจำไม่ได้แล้วมันไปไหน
ไม่รู้นะสิ
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆก็ออกไปได้
เออ
ก็คนไข้ตลอด
คุณลุงครับ
เออ ล็อบบี้
ผมมีอะไรมาฝากนะครับ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวผมขออ่านนะครับ คุณลุงว่าคุณลุงอยากได้อะไรเหรอครับ
อะไรก็ได้นะ
ผมอยากให้คุณเค้กนะครับเค้ก
อ๋อวางไว้หน้าลุงเลยเฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
ให้วางข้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 างลุงสิ
อ๋อ เดี๋ยวผมเอาใหม่ก็ได้ผมลืม
ไม่ใช่ข้าง เฉียงนะจ๊ะเอาไว้ข้างๆลุงอะตรงนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ
เย้
ลุงจะกิน นี่ใส่ผ้ากันเปื้อนมาพร้อม
โอ้โหให้ลุงอีกนะ
พอแล้วพอแล้ว
ให้ลุงแบบไม่อั้นเลย
จะขอเก็บอันนี้
เฮ้ย อีนี่นี่ให้ลุงนะเนี่ย
อ่ะ
เอาไปเฮ้ยเฮ้ยทุบทุบทุบ
ลุง
อ๋ออร่อยมาก
โยนใส่หน้าเลยไปกันเถอะ
คุณลุง ไปแล้วนะ
เออไปเลย นี่เรานอนกันจนจะมืดแล้วนะ
นี่นายแล้วเราจะทำอะไรอีกอ่ะ
อันนี้มันจะมาทดสอบให้ดูแล้วกันนะอันเนี้ยอยากเอาทดสอบมา
เฮ้ยฉันขอ ก่อนฉันขอก่อน
เฮ้ยมันอันตรายมากนะระวังด้วย
ใช่ใช่ใช่
เอาฉันก่อนสิเอาดูมุมฉันก่อน
ไม่กดเลย
แต่
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ฉันไม่รอแล้วไปแล้ว
หนึ่งสองสามโอ้ โห
อีอ้วนมันมาเว้ย
มา
เออแม่บอกว่าไม่อยู่ไปติวแม่บอกว่าติวบนบ้านมันต้องตามไปใช่ไหม
อืม
แม่บอกว่าไปติวที่ทำแทน
แม่โกหกว่ะ
อ้าวไม่ได้โกหกก็ตามลูกไป
โอ้
โอ้
เล่นบนบ้านเราหนูมีสมาธิไงล่ะ
ย
ใช่ป่ะ
ฉัน แล้วนะแกถ่ายลงมุมไม้
โอเค
ต้องบอกอย่างนี้แหละ
ดูฉันด้วย
ฉันจะถ่ายให้เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
อะไร
ฉันจะถ่ายให้คุณลุงฉันเอ้ย คุณลุงเนี่ยดูก่อน
แล้วแกเอาโทรศัพท์ไปไหนล่ะ
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บโอ้โห อีฮี โอ้ จะไปทางไหนเนี่ยโอ้ย โอ้โห ว้า โอ้ย โอ้ยแหลกเลยแหลกโอ้ยแหลกไม่ไหวแล้ว
ฉันจะ เลิกถ่ายทำจริง ส่งไปให้คุณลุงเชนนี่ก่อนนะเดี๋ยวนึง
ลุงสันติก่อนแกลุงแหลก
เอ้ย ลุงแหลบนะ
แกติดไม่ใช่ใครใครนักไง
เสร็จแล้วติ้ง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 
ให้คุณแหลกดูก่อน ฉันแหลกมากฉันไม่ไหวแล้ว โอ้สั่นสั่นโลกสั่นโลกสั่น
คุณลุงคะผมถ่ายให้คุณลุงดูแล้วนะคะนี่
ไหนล่ะฉันดูนะ โอ้ โอ้ดีมากเลยนะอันเนี้ยฉันต้องการมาก
โอ้
นี่มันดีจริงๆเข้าใจ ยังไงก็ไปทำอะไรต่อก็ได้นะ ไปดูห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงก็ได้ว่ามันสะอาดขนาดไหน
ผมจะถ่ายทุกมุมเลยนะ
นี่กระโดดเพื่อ สาธารณะเอาไปทำเพื่ออะไร
เอ้ยอันนี้เราก็ถ่ายทำนะ นี่คือ Happy อันนี้คุณลุงยังไม่รู้นะว่าข้างนอกเป็นยังไง นี่คือ Happy Land นี่คือ Happy Land ต่อไป เราจะพาไปดูร้านอาหาร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็คือร้านอาหารเลย แล้วก็เราจะพาไปดู ห้องน้ำเฮ้ยฉันติดบั๊ก นี่ก็คือห้องน้ำอันนี้คือห้องน้ำหญิงไอ้นี่คือห้องน้ำชายนี่จะเป็นห้องขี้ ต่อไปห้องน้ำหญิง ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยว้า
นะ
ค่ะ
เอ้ยโทรศัพท์ตู้
เป็น59เนาะ
โอ้แหละอันนี้ก็จะเป็นห้องสู้ โอเค
อยู่บ้าน อยู่บ้านนั้น
นี่ก็คือป้าย นั่นเองถือโซ่
ใกล้บ้านเด่น ใช่ปะ
นี่ก็คือ โอเคถ่ายไปให้ลุงแซนดี้ดีกว่าแชะ
ที่ชื่ออะไร
เฮ้ยลุงแหลกแกจำไม่ได้
ชื่อสองใช่ปะ
ลุงแลบ
เซ็นเหล้าไว้ยังไม่ประจำ
โอ้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก
เขาอยู่ใช่ปะ
นี่เราไปทำอันอื่นกันดีกว่านะ เราต้องทำอะไรอีกอ่ะ อย่าสิ เอาตรงนี้เป็นร้านอันนี้ดีกว่านะร้านเครื่องดื่ม
ที่ดื่มมีอะไรแล้วยา
ไม่ใช่ ร้านเพิ่มร้านเลเวล โอเค
ร้านอะไรแกเข้าแล้วเลย ฉันไม่ดูสำรวจนะ
ใครวะ
ว่าที่นี่จะหนังเป็นยังไง มันติด
นี่นายมาช่วยฉันทำร้าน
โอ้โหโดนกัดขนาดนี้โดนกินแน่ๆเลย
อะไรอ่ะ
พวกเนี้ยคนพวกนี้โดนกินแน่ๆ โอ้ เป็นแอปแหลกมากเลยโอ้โห
จุ๊จุ๊จุ๊
น้องไม่เห็น
นี่พื้นที่ก็เป็น เอ้ย ทางไปถึงก็
เอ้ยเผานี้หนีก็เผานี้ เราจะเก้าอี้แล้วจะหลงช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทำอะไรของแกเนี่ย เออทำร้านขายยา
เสียตัง โอ้ยโห เป็นอะไรตอนนี้หรือเปล่า
ร้านขายยา เราทำร้านขายยานะ เราว่าร้าน
ยาเพิ่มเลือดแล้วกัน
ขายยาเราเล็กเกินนะ
ไม่จะมีคนขายแล้วแค่ ก็จะ ใช่ไหมอยู่ค่ะ ไปขายซะ
ฉันว่าร้านมันเล็กเกินนะ
นี่วัวตายวัว ตายแล้ว
บอสไปช่วยพ่อยกข้าวกินลูกไป
อืม
ไปเดี๋ยวแม่ตั้งโต๊ะแล้ว
เงียบสิ เฮ้ยมาช่วยกันหน่อยสิบอส
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรเลย
เอ้ย
ไปครับ
แป๊บนึง จุ๊บ เฮ้ย
ขอสิเกมนี้เนี่ย
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตึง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  ก็ใช้อย่างนี้มันยากจริงๆนะเนี่ย
ทำอะไรของนายเนี่ย
ทางเดินไงเผื่อเพื่อนมีทางที่
แล้ว เฮ้ยเราไปนอนกันเถอะนะ
อ๋อยังฉันยังไม่เหนื่อยเลย
เลยฉันก็ได้ฉันก็เหมือนกันฉัน เฮ้ย เฮ้ยไม่นะ
ลืมไป แสงสว่าง
เฮ้ยทำไมเราไม่ทำสวนน้ำอ่ะ
อย่าสวนน้ำยังไม่ทำ
ร้านโรงพยาบาลล่ะ
พยาบาลไม่ต้องมีแล้วมันไม่มีใครตายแล้ว
เอา เผื่อคนบาดเจ็บไง
จะบาดเจ็บเรื่องอะไรอะ ซึ่งเราไม่มีการที่จะบาดเจ็บแน่นอน
ใช่นอกจากพวกมัน
เออพวกมันน่ะ ได้เรื่อง
มันเคยทำลูกค้าบาดเจ็บไปรายหนึ่งมันก็เลยอะไรรู้ไหมเพื่อน
อะไรวะ
<laughs> หัวเราะจังเลย
ก็
นั่นก็คือ
มันดับแล้ว
ใช่แล้ว ลูกค้ามันเสียไปเยอะมากถ้างั้นเราก็ต้องแข่งกัน
แล้วเราก็ได้เปรียบแล้วอยู่อันดับที่หนึ่ง
ไม่ใช่อันนี้เราอยู่อันดับ2อยู่เลย
เออจริงด้วยนั่นแหละเพราะไอ้นั่นมันทำตาหัก
นายไม่ได้ดูหนังสือพิมพ์เหรอ
เออจำไม่ได้
นายนี่มันเจ้าเล่ห์
ว้า เสื้อของเราไม่มีการตาย
นี่เพื่อน ฉันว่านะ ทำไม นี่เพื่อนทำไมฉันว่านะว่าทำไมไอเดียมันเกลียดอย่างเงี้ยขี้เกียจเงี้ยที่มันจะมาสร้างน่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอก มันไม่อยากมันไม่ได้ไม่อยากนะมันไม่ว่าง มันชอบไปเที่ยวนู่นนี่
มันจะไปเที่ยวกับสาวๆอ่ะ เราไม่ค่อยจะมีเลย นี่เมื่อคืนฉันฝันด้วยนะ
หรือว่ามันทำงานดี
ใช่ไงนี่ฉันฝันด้วยนะว่าเมื่อคืนอ่ะ ฉันเจอดิวอ่ะมีสาวเยอะมากเลยนะ
เออ ปิดไฟก่อนมืด เจาะความมืดไม่ได้ เออเจาะความมืด ก็คือเอาแค่มืดเป็นแสงสว่างนะ
เออไม่
รู้สึกว่าที่มันสวยงามจริงๆ นี่ไงเอาอันนี้ใส่
นี่นายว่าไหมทำไมช่วงนี้มันฤดูฝนจริงๆเนาะ
ไม่ใช่อย่างนี้
เฮ้ย
อ้าวความสว่างมาแล้ว <laughs>
แล้วคุณลุงเซนนี่จะว่าไหมว่าเรา
คุณลุงอะไรฮะ
คุณลุงแหลบเขาจะรู้ไหมว่าเราสร้างไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ย
นี่มันไม่ได้เรื่องนะที่ฉันทำผมเสร็จแล้วนะ
ใช่นี่ก็คือร้านขายยา
นี่ขาตัดหัวซอมบี้เลยนะ
ใช่ลงทุนขนาดไหนอะ
ไม่มันลงทุนยังไง
ลงทุนจนมันตาย
เราที่เราถึงขั้นตัดหัวคนตายไปเลยนะ
เอ้ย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 
รู้ไหมเราตัดหัวคนตายไปนะ อ๋อนี่มันโหดเหี้ยมจริงๆตัดหัวคนตายมา
นายรู้ไหมว่าร้านเรานี่มันโหดเหี้ยมจริงๆนะมีคนกดไลค์ตั้งล้านคนนั่นน่ะ แต่อันดับหนึ่งมันมีคนกดไลค์ตั้ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแกมาทำประตูอะไรตรงนี้น่ะประตูมันต้องอยู่ตรงนั้นสิอ๋อประตูสำหรับคนขายนะ
50 ล้าน รู้จักไหมเนี่ยฮะ
คือลูกค้าต้องเดินอ้อมเพื่อไปหยิบนะนะ
นี่นายมาช่วยสร้าง ฉันไม่ชอบยานะ นายช่วยไปสร้างยาให้หน่อยสิ ถ้างั้นเราเอายาเป็นแอปเปิลทองได้นะ
เออแอปเปิลทองเป็นยา
แอปเปิลทองก็เออใช่
เอาแบบเดี๋ยวยุ้งแค่4 อันก็พอแล้ว เดี๋ยวลูกค้าเราเลยจะไปกัน
อือหือเหรอ
กินยังไง กินแล้วแต่
ถ้างั้นก็ดีอะสิ
แล้วก่อนน้ำยารีเจนเลือด
เอาไปเลยนะอ่างนะ
แล้วฉันจะวางไหนเนี่ย
เขาจะวางเองแกไปเลยแกไป
รวยทั่วปากอ่างเนาะ มีเราไม่รวยเนี่ย
โอ้ย แกอย่ามาเหยียบจะมาตรงนี้
ไปเชียงใหม่ก็มา
โอ้ย
หยุดหยุดแกหยุดแกหยุด
อ้อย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 
ฉันจะทำอันนี้
ร้อนแบบพัดลมใช้คน ทางนี้ขยับมานั่งโต๊ะนี่
อันตราย
ร้อน
น้ำยาต้องเยอะๆเพราะมันยาที่มันแพง
เนาะ
ต่อไปก็น้ำยา ที่เราไม่บาดเจ็บแบบลูกค้าเหนื่อยเกินไป เราต้องให้น้ำยา speed ลูกค้า
เหรอ
ยา speed 1 นาที 30 วิ
นี่ฉันไม่รู้เลย
แบบโคตรดีเลย
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ 108 บาทปะ
แล้วใครวางนั้นอ่ะ
30 บาท
เอออย่างนี้แหละไปกันเถอะ
120 บาท
ฉันขอคิดเงินก่อนนะทั้งหมดนี่เท่าไหร่
นี่คนละน้ำยานะอันนี้
ฉันขอคิดก่อนนะ อือหือ
โอ้โหมาเยอะมาก
ไปเถอะ เฮ้ย เราไม่มี NPC อ่ะ
แล้วไม่ใส่ทำไมให้ลูกค้ามาเดินหยิบเอง
ของไง
เออ
เผื่อลูกค้ามาขโมย เอาลูกค้าอันนี้
ลูกค้าก็ต้องขโมยอยู่แล้วแหละบอมมานี่บอม
ลูกค้าไม่มี
มาหาเขา เขาจะเอา NPC มาใส่บอมมานี่ ไม่ใช่ทางนี้ไปทางนู้น แกมานี่เลยนะ
เอ๊
ฉันว่างานเราพอแค่นี้ก่อนเนาะฉันวาง
อะไรนะ
NPC อ่ะแก
ฉันนอนกลางวันก่อนนะ
ปิด แกปิดแกปิดก่อนปิดฉัน
ปิดอะไร ฮะ
ปิดก่อนมึงไปมึงไปไป
ฉันไปนอนก่อนนะ นอนกลางวันที่ฉันง่วง
โอ้ยแกไปนอนก่อนเลย เร็วเร็ว
ใครสร้างตรงนี้
ยา เร็วเร็ว
เฮ้ย
ต้องรีบหน่อยแล้ว แกรีบไปเลยนะฉันขี้เกียจ
เออ
แกรอดมาได้ไงเนี่ย
โอ้ยง่วงนอนมากเลยนะ